และถือว่าสำเร็จตามประสงค์ชีวิตของเราครั้งสุดครั้งหนึ่ง หรือสำเร็จตามความหวังความฝันของเราแล้ว ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ส่งพวกเราขึ้นฝั่งนะ ส่งขึ้นฝั่งแล้ว แต่ว่าต่อไปจากฝั่งต่อไปจะไปพบไปเจออะไรนั้นก็พวกเราก็จะต้องใช้ความรู้ความสามารถ ที่เรียกว่าบัณฑิตเอาออกมาใช้ในสนามจริง หรือในห้องเรียนจริง ห้องเรียนที่อยู่นี้ก็อาจจะมีทั้งสมมติมีทั้งสมมติฐานบ้างอะไรบ้างหรือสถานการณ์จำลองบ้าง แต่ต่อไปนี้เราก็ไป ใช้ชีวิต ที่ให้สมกับคำว่าบัณฑิต บัณฑิตในทางพระพุทธศาสนา ท่านถือว่า หมายถึงผู้ที่ใช้ชีวิต ที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญา หรือประกอบด้วยปัญญา ปัญญาที่มาจากความรู้ หรือถ้าพูดใน